มันสิโดดลงไสล่ะ
เด็กตาดำๆ ปอปูน ป.3 เรียน โอ้ ตาย ตาย โอ้ย
เอา ปุ่งลงฟังโขงเลย เอา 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 บ่ได้สมเสียวเห็นเสียคือเลยบัดนี้
แม่นผู้ใดละมาอุ้มข่อยมา สิบ่ได้แจ้งแก้เสียเคราะห์สติฮะนี่
แล้วพระเจ้าว่าได้ผัวโดยบ่ได้ตั้งใจ
โอ้ย กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้จ้า
มันเป็นหยัง
พ่อโจบ่ให้กิน
เออ ดีแล้ว รู้จักความ
โอ้ย เอาบ่ได้จ้า แต่ว่าเงินเอาได้อยู่ เอาเกิบไปมางามแต่ขอฉันเนี่ย
แน่ ไปบอกแล้วว่าอย่าไว้ใจเราหลาย ตั้งแต่ตัวพี่ตัวน้องก็บ่แห้งแล้วเด้เดี๋ยวนี้
แต่มาอย่ารอข่อยเด้อ
อืม
ก็ด่ามันคักๆ สะก่อนเถอะ
ด่าไผ
ด่าอีสาม
ด่าไผ
เอ้ย งาน 200 เหยียบเป็น 300 งาน
ไม่อยาก
มึงกะสิยังจังสีซุมือติอีสาม
ยันมาโลดตัวประกาศว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง แม่โพโลเพเล่มาให้หยังมาดิเจ้าของ
โอ้ย อันนี้บ่แม่นอุ๋งอิ๋ง
แม่นไผสั่น
แล้วมึงประกาศว่าอุ๋งอิ๋งว่าสั่น
พี่น้องลุกขึ้นมายืนเต็มเลย
ป้ายไฟก็ซึบลึบ กล้องก็ยืนซึบลึบ มันออกมาบ่แม่นอุ๋งอิ๋งจะแตกหนีไปไสเหรอ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ อย่าหลุย อย่าหลุย
โอ้ย หนูกินบ่ได้จ้า
เป็นหยังคือสิกินบ่ได้
พ่อโจบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์จ้า โอ้ยเมาเมาเลย
โอ้ยคือเสียเมาไว้แต่บ่เว้ย
เธอกินซื่อๆกับเมาเลย พระจะมาเป็นแม่ยาไม่ยิ่งบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์
อันกินมันสิเป็นหยัง
มันเห็นหมี
มันขามของมาบ่ มันขามของมาบ่
โอ้ยมันเห็นหมีก็จะเป็นบ่แปลฟังเปลี่ยนเนาะ
เราฟังของมาขามมาทั้งภูเขาน้ำเรา
แปลกลับเอา
ฮะ
เห็นหมีกะ ตาเหม็น สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอ บึงกาฬจังหวัดอุดร
บึงกาฬน่ะมันอยู่ทางพุน อันนี้สังคมสีเชียงใหม่
โอ้พี่น้องชาวอำเภอสังคม โอ้ยไปนั่งให้เขาได้เว้าแน่ท้อ
โอ้หันดาก โอ้คือสิบังคับแล้ว
พ่อใจหลายเนาะหาต่ำเลย เอาละก็ยังอยู่ โอ้ คนหลายสมหน้าสมตายเอามาใหญ่
ยังอยากจับอยากบายกินจีดากไล่จะกับแก่เดี๋ยวเว้ย
นักกระดาษขาวเขาก็เห็นหน้าตลอดเนาะเจ้า
คือบ่สุดแน่น่ะเป็นสบู่สมุนไพรอีงอนน่ะ
อีงอนเขาเป็นสบู่ถูหน้า
เอาถูถูเมื่อได้เมื่อตัวนั่นแหละ
โอ้ยถูดากมันก็ว่าขาวดอกดากคอยมันดำขาวอ่อนแล้ว
โอ้ดากสุดยอดอ่ะ เฮ้ยสิวเกิดเข้าว่าสันนึกว่าดำแห้งเลยเว้ย เกิดไม่ว่าสันเพราะหัวใสนี่เพราะตุ้มแดงนี่
โอ้ยก็ยังให้คนเห็นดาก เจ้าก็หูจักอย่างนี้พอ
ไม่อย่าง
ก็ปีนไปเท่าระดากคอยมันเฉียดมันแหล่เขาแหล่เขาเลย
เครียดแล้วเว้ยอยากหันไปดูแลยายพี่อยากอายน้องเนี่ย
อันบ้านนั้นนี่แหละอำเภอสังคมพี่น้องชาวบ้านแก้งไก่บ่
แม่น
แต่แกงไก่แต่บอกฟักอยู่หลังงานก็เป็นโรคเก่าก็สิตายแล้ว ยังมาลำบากแกงไก่อีกอยู่
นั่งกินนั่งกินไปอย่างแต่ละมือ
แกงไก่ใส่บักฟัก อันเบิดจากบักฟักกับผัดใส่บักทั่ว ให้ว่าหางเจียงซุ่มไหนเต่าแน่เป็นโรคเก่าใกล้จะตายแล้ว แต่ว่าก็โชคดีหรอกว่าสาวน้อยเป็นมันแป้งเป็นพัฒนา
พัฒนาแล้ว
เออ
การไปการมาเห็นว่ารถซื้อรถเป็นตะคันใหม่ๆ
แม่ตัว
เออเพราะว่าแต่พนักงานได้ออกเข้ามาสั่น
โอ้ยก็ได้ขี่รถแอร์พุ่นเด้
จังซั่นพัฒนาครับสาวน้อยแพงบ่ได้บ่ขี่ดอกรถพัดลม
แต่ว่ารถแอร์คันข่อยขี่มาถ้าข่อยขึ้นสตาร์ทปั๊มมาได้แอร์ห้างปั๊บโลด
แต่ อย่าบอกหลายครับ รถมีแต่คันใหม่ๆ เลยครับ
โอ้ย ใหม่กับใหม่แต่สีดอกพ่อเอ้ย สตาร์ทขึ้นมาสนามแอร์ไหลใส่ตาคนมันหยาดน้ำ
จะขายหน้าขายตาคนอะไร
ป๊าด มื้อนี้เป็นงานในโรงเรียนบ่ได้อะ
แม่น
งานใหญ่ตะละเบิ่งท่าน สส. กะมา
อุ้ย ท่าน สส. สวัสดีครับ
สังกะสีนั่นแหละ
เฮ้ย น่ารักหมดเลย
นี่เนาะ
ปีนี้พัฒนาครับ แล้วงานการเนี่ย 10 กว่าปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วบ่ได้มายามพี่น้องทั้งสังคม
โอ้ย มันโดนเลยนี่
โดนเติบแล้ว
มาฮอดแต่นี่ท่าบ่อโพนสาเนี่ย
นั่นแล้ว มาฮอดแต่โพนสามาบ่ฮอดพี้ เจ้าเจ๊กับเพื่อนมาฮอดแถวๆ ใกล้ๆ สิฮอด
ถือว่าสุดยอดแล้วเด้เนี่ย
แม่น
เพิ่นเก็บบัตรอยู่ที่ละนี่ บัตรละ 100 แม่นบ่ล่ะ
บัตรละ 100 บัตรการกุศล
บัตรการกุศล เออ อันอยากให้คนหลายก็สิบอกวิธี
เอาเฮ็ดจังได๋
บ่ต้องเก็บบัตร ปล่อยเพิ่นเข้ามาเลย
ไม่ สิได้เงินในสังคมซะแล้ว
เอา ถ้าเก็บเอาบัตรออกเทื่อเดียว
บัตรจักบาท
บัตรละ 1,000 ก็ได้เท่านั้นไหม
เก็บไว้ออกดิ
อ่ะ นิมนต์ไปนั่งก่อนนะคะ อย่ามาอุ่นหัวอยู่น้ำบ่มี แต่มาซื้อบัตรพอเพิ่น
งานหลาย ขอบคุณพี่น้องทางจังหวัดหนองคาย
จ้า
นะครับ จากงานมา แล้วก็พี่นาฝากไว้เด้อ เราทำอีกวงใหม่อีกวงหนึ่ง
ตั้งวงใหม่อีกแล้ว
เอาลำเพลินนี่มันสิสูญหายเลย
ปาด พ่อโจข่อยนี่จะมาใจใหญ่เก่า
เอาเฮ็ดใหม่ครับ พี่นายเฮ็ดใหญ่ครับ วงเราใหม่นี่ ขนาดไหน เวทีเครื่องแสงสีเสียงนี่คือกันนี่แหละ
ส่ำกันนี่เลย
ส่ำกันนี่เลย
คือว่าขนาดไหนก็เห็นแต่ไปออกโทรทัศน์ รายการหมอลำแจงล่อนโชว์
ไอดอลโชว์
ไอดอลโชว์
หมอลำเพลิน ลำเพลินสาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์
เอามันสิเป็นตะมวนหรือตะน้อยเป็นบัด
เอาเบิ่งพระเอก เอาเบิ่งหน้าตาพระเอกรับมาแล้วเนี่ย
เปียกเอาเก้าอี้มาให้กู อย่าคุยนะ
นักร้องของเขานี่ผ่านจากรายการหมอลำไอดอลโดยเฉพาะ
โอ้ย บักปอบนี่
คัดสรรโดยเฉพาะมาจากรายการหมอลำไอดอล
เอามาให้ข่อยเบิ่ง เออ คันพอใจข่อยสิจ้าง
เอาบักละ บักผู้ชนะแชมป์คนหนึ่งอะ น้องหยังก่อน เฮ้ย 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 น้องออฟ น้องออฟ
น้องออฟ
เออ
เอาน้องออฟมา
คนแรกของรายการหมอลำไอดอล เอาบักละ ออฟมาลูกมา มา